สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาแนะนำวิธีการเอาไรน้ำนางฟ้าไปใช้ประโยชน์นะครับ ใครจะเอาไปให้ลูกปลาอย่างนี้นะครับ มีวิธีการใช้ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเราเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ที่ผมใช้คือสายออกซิเจนสายยางนะครับ ไว้สำหรับลักน้ำนะ เอาตัวไรน้ำนางฟ้าออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ โดยที่ให้น้ำติดมาน้อยที่สุด แล้วก็ไม่ให้เปลือกไข่ที่มันติดอยู่ด้านบนกับด้านล่างฟุ้งนะครับวิธีการเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะลักน้ำจากด้านบนลงด้านล่างแบบนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นพาไปดูตัวไรน้ำนางฟ้ากันก่อนนะครับ วิธีการคือเดี๋ยวผมจะลองใช้ ไฟส่องเพื่อให้ไรนางฟ้ามันมารวมตัวกันนะครับ เราจะได้เห็นว่าเวลาที่มันมารวมตัวกันเนี่ยมันเยอะนะครับ แล้วก็ค่อยดูดในมุมที่ มันมารวมตัวกันจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำนะครับ ไม่ต้องเอาน้ำออกมาเยอะนะครับ เดี๋ยวขอขยับนิดนึง อ่าโอเคนะครับเนี่ยก็เริ่มมารวมตัวกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับว่า ต้องมีลักษณะการดูยังไง ทีนี้จะเห็นว่ามันจะมีเปลือกไข่เนาะอยู่ตรงนี้ครับแถวแถวมือ นะครับ พวกเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปกวนมันเนี่ยมันก็จะฟุ้งนะครับ แนะนำว่าให้อยู่นิ่งๆวางอยู่กับที่นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเปลือกไข่นะก็จะมีเราจะเอาไฟมาส่องแล้วก็ดูดนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการกัน ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นรองน้ำนะครับ รองน้ำโดยที่มันจะมีตัวไรนางฟ้าติดมาด้วยนะครับ อยู่ตรงนี้จะได้เห็นใกล้ๆนะครับ ผมจะใช้สายยางอันนี้นะครับ ดูดลักน้ำออกมาเนาะ เน้น เน้นที่ตัวไรน้ำนางฟ้า นะวิธีการลักน้ำก็คือการ ดูดนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำไหลลงมา ด้านล่างแบบนี้นะครับ จริงๆต้องนานกว่านี้หน่อยนะครับ มันจะได้มารวมตัวกันมากกว่านี้นะ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่า ด้านบนนะครับ เห็นไหมเปลือกไข่นะครับ ไม่ได้ติดลงมาด้วยเห็นไหมครับ นะมันจะติดอยู่ ด้านบนนะครับ ที่ขอบ แล้วก็ด้านล่างก็จะไม่ฟุ้งเห็นไหมครับนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้กวนน้ำนะ อันนี้ข้อดีของมันก็คือว่า มันจะไม่มีเปลือกไข่ปนมา เยอะนะครับอ่านี่ฮะ แล้วเดี๋ยวชุดนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าชุดนี้เนี่ยผมจะกรองเอาเปลือกไข่เนี่ยไปตากแดดไว้นะครับ เพราะว่าชุดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันยังฟักได้อีกนะครับ เพราะว่ามันจะมีบางส่วนที่มันยังฟักออกมาไม่หมดนะครับ แล้วก็ การฟักครั้งนี้จริงๆแล้วประมาณ ห้าสิบ ชั่วโมงแล้วนะครับ ที่ผม ดูดอยู่นี้นะครับ นั่นหมายความว่ามันอยู่นานนะครับ ชุดนี้อยู่นาน แล้วก็ คิดว่ายัง สามารถฟักไปได้อีกแล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปตากแดดนะครับโดยที่จะใช้สวิงตาถี่นะครับมาดูดเอาตัว ไข่นะครับที่เราเนี่ยที่มันไม่ได้ไปด้วยนะครับดูดออกมาเนี่ย นะแล้วก็ดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆจน ถ้าเกิดว่า น้ำมันไม่หมดตัวมันไม่ยอมหมดก็ต้องดูดน้ำจนหมด <laughs> นะครับแล้วก็เปลือกไข่ที่อยู่ด้านบนมันก็จะอยู่ด้านบนไปนะครับส่วน ที่อยู่ด้านล่างเราก็ไม่ไปกวนมันเนาะอย่างอย่างนี้นะครับเห็นไหมไม่มีการฟุ้งเดี๋ยวเราก็จะรอให้ น้ำหมดนะครับด้านล่างไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับน้ำก็จะเติมลงมาด้านล่างพร้อมกับตัวไรนางฟ้าเนาะนะครับ น้ำเริ่มน้อยละ นะครับก็จะดูดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็จะหมดแล้วนะครับถ้าเกิดคนที่มีเวลาเนาะมีเวลาสำหรับทำแบบนี้เนี่ยจะจะใช้เวลามากกว่าปกตินิดนึง มากกว่าที่เราจะเทลงในบ่อเลยนะครับเนาะก็ถ้ามีเวลาก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับนี้ลองมาดูด้านล่างนะครับว่าเเป็นยังไงเนาะ นะครับลองส่องไปดูนะก็จะมีตัวไรนางฟ้าล้วนๆแบบนี้นะครับเราก็เอาไปเทให้ลูกปลาได้เลยนะครับ ลูกปลาที่เลี้ยงไว้ที่บ่อ มืดนิดนึง เรียบร้อยนะครับก็วิธีการใช้งานก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับยังไม่เคยนะครับเอาไปใช้งานหรือใช้วิธีอื่นก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ